สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับอาจารย์แบงค์จากบ้านมหาเฮงแปดแปดแปดนะครับ เมื่อวานอาจารย์ได้ทำวิดีโอไว้ แต่เมื่อวานอาจารย์ขับรถเลยไม่สามารถตัดต่อวิดีโอลงช่อง YouTube ของหวยฮานอยเมื่อวานได้นะครับ และนี่คือชุดเมื่อวานที่ที่ที่อาจารย์ทำหวยฮานอยไว้ให้แล้วคือแบบเมื่อวานปังมากๆนะครับ เมื่อวานปังมากๆ เมื่อวานหวยฮานอยนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ดูครับ เมื่อวานฮานอยพิเศษออกสี่แปดสี่ศูนย์ศูนย์หกสามสองสี่สี่เข้าสี่แปดสี่เข้าเบิ้ลทั้งสองตัวนะครับ ปังมาก ใบเหลืองในบ้านก็เข้านะครับ ต่อไปหวยฮานอยปกติ เข้าใบบ้านนะครับ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี แปดหกแปดสองสามสี่ห้าหนึ่งเก้าห้าดูครับ ปังมาก โอ้โห เสียดาย อาจารย์เสียดายมากเลยว่าทำคือทำคลิปไม่ทันก็เลยเสียดายมาก เดี๋ยววันนี้จะรีบลงให้เลยนะครับ จะรีบลงให้เลย มาวันนี้เหมือนเดิมครับ ปังแน่นอน ใครที่เข้ามาแล้วรบกวน ถ้าเข้ามาใหม่รบกวนถ้าเห็นแล้วชอบนะครับ ขอกำลังใจเล็กน้อย ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ได้เห็นคลิปอัปเดตใหม่ๆในทุกๆวันที่อาจารย์ลงแนวทางให้นะครับ อ่ะ ใครที่ลง ใครที่กดแชร์แล้ว กดติดตามแล้วไงอาจารย์ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผม วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เนาะ ยี่สิบสี่ แปด หกห้า นะครับอ่ะ วันนี้ให้เด่นหก ชอบหก รองศูนย์ ห้า เก้า สี่ และสองครับ หกศูนย์ หกศูนย์ หกสี่ หกห้า หกเก้า กัน ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ห้า สองห้าสี่ ห้าเก้า สี่เก้า กันเบิ้ล หกหกศูนย์ศูนย์เก้าเก้าสี่สี่เมื่อวานปังมาก เมื่อวานเบิ้ลเข้าสองตัวเลยนะครับ อ่ะ อันนี้แถมให้ทีนึง ห้าหกเก้า หกสี่ศูนย์ สองหกห้าอ่ะ วันนี้เด่นหก นะครับ เด่นหกรองศูนย์แล้วก็ห้า เหมือนเดิมใครชอบเลขที่แยกทำเป็นตัวเด่น เฉพาะสี่ตัวนี้นำไปจับรูดหรือจับเจาะก็ได้นะครับ ตัวกันด้วยนะครับ หรือใครชอบเลขวินนะครับ เลขวิน ทำจับวิน หรือจะชอบเลขมากกว่าในตารางนี้นำไปบวกเพิ่มได้นะครับ สามตัววันนี้อาจารย์ให้หกศูนย์หกหก ห้าหกเก้า หกสี่ศูนย์ และสองหกห้า นะครับ ฮานอยวันนี้ปังๆเหมือนเดิมนะครับ ปังๆเหมือนเดิม ใครสายฮานอย เห็นเลขในคลิปคลิปนี้แล้วนำไปแทงได้เลยนะจ๊ะ แนวทางนะครับ มีหวยมีเข้าไม่หลุดนะครับผมดูดูเป็นเฉพาะแนวทางนะครับ ชอบไม่ชอบแล้วแต่ แล้วแต่สมาชิกทุกท่านนะครับผม ไม่ชอบมองผ่านได้ ถ้าชอบก็นำไปแทงได้เลย เผื่อมีโชคมีลาภนะฮะ อ่ะ ยังไงคลิปนี้อาจารย์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอเจอกันในคลิปของหวยลาวพัฒนาต่อเลยนะครับผม ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ